สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนนะคะสระบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ก่อนจะไปรับชมความรู้ เรามีคำขวัญอำเภอเสาไห้มาฝากทุกคนค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เสาตะเคียนคู่บ้าน ถิ่นข้าวสารพันธุ์ดี ผ้าทอหลากสี ประเพณีเรือยาว เชิญรับชมประวัติความเป็นมากันต่อได้เลยค่ะ ผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่าคุณครูเจี๊ยบ ชื่อจริงชื่อสุพัชชาชูชุม เป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้เรากันในวันนี้ค่ะ
คนไทยยวนสระบุรีก็คือคนไทยยวนคำว่ายวนยอยักษ์วอแหวนนอหนูนะคะ ซึ่งมาจากคำว่าโยนกนครนาคพันธ์หรือเมืองเดิมของคนยวน คนเมืองนี้เรียกตัวเองว่าคนยวนนะคะ ก่อนที่จะเรียกยวนเนี่ยก็เป็นโยนกมาก่อน โยนแล้วก็ยวนนะคะ
ยวน
คนเหล่านี้เป็นคนเชื้อสายเชียงแสนนะคะ
อ๋อ
ก็คืออยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะ สมัยก่อนเนี่ยตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ของการเขาเรียกว่าอะไรอะทับซ้อนของแผ่นดินของชุมชน มันเป็นโยนกมาก่อน ก่อนที่จะเป็นเชียงแสนนะคะ เราถูกอพยพมาในสมัยรัชกาลที่1เนื่องจากพม่ามาครอบครองเรา เราเป็นรัฐอิสระนะลูก แล้วก็ใช้ภาษาคำเมือง
อ๋อ
มีศาสนา มีศิลปวัฒนธรรม รัชกาลที่1ตีไพร่พลทหารพม่าออกไป แล้วก็กวาดต้อนคนยวนลงมา 23,000 คน ในสมัยรัชกาลที่1เนื่องด้วยว่าในสมัยนั้นเนี่ยรัชกาลที่1กำลัง ย้ายเมืองหลวงไปที่กรุงธนบุรี และต้องการไพร่พล สิ่งที่มีค่าที่สุดในสมัยก่อนไม่ใช่เงินทองหรือ ทรัพยากร แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดคือประชากร เพราะการสร้างเมืองแต่ละเมืองเนี่ยต้องใช้ประชากรในการ สร้างเมือง ใช้แรงงาน ใช้คนที่มี
ภาพด้านต่างๆ
ศิลปะ วัฒนธรรมที่มีฝีมือเอามาร่วมกันแล้วถึงจะก่อตั้งเมืองขึ้นมาได้
อืมค่ะ
มันไม่ใช่เทคโนโลยี มันต้องเป็นคนนะคะเหมือนอีกหลายๆเมืองที่จะต้องก่อตั้งเมื่อไหร่ก็จะต้องกวาดต้อน
โอ้
ถึงมีการแบบว่าลบแล้วกวาดต้อนผู้คน นั่นแหละเหตุผลก็คือแบบนั้น กวาดต้อนคนลงมา 23,000 คน และแบ่งออกเป็นกลุ่มๆเพื่อบรรณาการคนที่ไปช่วยรบนะคะ คนที่ไปช่วยรบในสมัยนั้นที่แบ่งไปให้เป็นบรรณาการในการศึกสงครามก็คือแม่แจ่มเชียงใหม่
อ๋อ
ลำพูนลำปาง
อ๋อ
แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สระบุรี ราชบุรี นะคะ กวาดต้อนลงมา แล้วจากสระบุรีเนี่ยก็แบ่งแยกไปเป็นยวนสีคิ้ว อีกก้อนหนึ่ง เนื่องจากการปศุสัตว์ นะคะ เมื่อกวาดต้อนคนมาเสร็จ เมื่อมาถึงไล่ลงมาปุ๊บลงมาถึงภาคกลาง มาอยู่ที่เสาไห้ สองริมฝั่งแม่น้ำป่าสักแห่งนี้ โปรดให้ตั้งบ้านแปลงเมืองกลายเป็นคนยวนสระบุรีค่ะ ไม่ได้พาเข้าเมือง
อืม
พากลุ่มราชบุรีเข้าเมือง แล้วก็โปรดให้ตั้งบ้านแปลงเมืองอยู่ที่คูบัว หรือฝั่งราชบุรี อันนี้คือตำนานของ8เมืองเชียงแสน สิ่งที่เชื่อมโยงสิ่ง8เมืองแปดแสนไว้เนี่ยก็คือวัฒนธรรม ศิลปวัฒนธรรมคำพูดคำจาอาหารการกินเสื้อผ้าและวิถีชีวิต เครื่องนุ่งห่มใช่ไหมคือ1ใน4ของปัจจัย4ที่คนยวนสระบุรีรักษาไว้ การถักทอเครื่องนุ่งห่มของคนไทยยวนสระบุรีนี่ก็มีตั้งแต่เริ่มต้น คือเอาวิทยาการนี้มาจากเชียงแสนอยู่แล้ว เราถักทอในวิถีเดิมของเรา นะคะ ซึ่งแยกออกเป็น4วิถีในการถักทอ เทคนิคในการถักทอก็คือผ้าสองตะกอ ผ้าสีตะกอ ผ้ายกมุก ผ้าเก็บ ตอนนี้เรามีครบทั้ง4วิถีในการถักทอนะคะ สามารถที่จะดำรงสืบทอด แต่อยู่ในขั้นของวิกฤต ก็คือคนเราเดี๋ยวนี้ไม่ ยังชีพด้วยการทอผ้าแล้ว ไม่กลับมานุ่งซิ่นแล้ว ไม่กลับมาใช้วิถีเดิมๆแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น สามารถจำหน่ายหรือ ยังคงทำอยู่เพื่อ2สิ่งก็คือสืบทอดกับจำหน่าย ซึ่งจำหน่ายเนี่ยมันก็จะน้อยลง เพราะคนที่ต้องการสินค้าที่เกิดจากวิถีดั้งเดิมเนี่ย มันไม่ค่อยมีแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดจากกลุ่มที่รัก จริงๆ ชอบจริงๆ ชอบงานมือจริงๆ อย่างเช่นที่ฝรั่งเขาเป็น เขาชอบงานมือ handmade แต่คนไทยไม่ใช่แล้ว คนไทยไปไหนไม่รู้แล้วเดี๋ยวก็จะตามฝรั่งกลับมาอีก
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการถักทอผ้าแบบคร่าวๆนะคะ
ได้ ปัก cross stitch กันเป็นไหมจะเหมือนว่าเราจะปัก cross stitch เราต้องมีลาย เริ่มแรกเราก็ต้อง คัดลอกลายมันก่อนนี่จะเป็นลายโบราณของผ้าซิ่นไทยยวนสระบุรีที่สะสมมา200กว่าปี เนี่ยเราก็จะไปคัดลอกลายมาจากผืนเก่าในลักษณะเนี้ย แล้วเราก็มาทอ นี่การใส่สีอะไรก็แล้วแต่ ทอตามลายที่เราคัดลอกมาแต่นี้พอจำได้แล้วเราก็ไม่ต้องกางโพย เวลาเราทอก็นับ เส้นอย่างเงี้ยมันจะมีเส้น คู่ นับเส้นไปให้ทายวันหนึ่งทอได้สักกี่เซน เก่งสุดอาช้าถึงเย็นเนี่ยฝีมือเจ๋งๆเนี่ย ให้ทายว่าวันหนึ่งสักกี่เซน
10 เซน
เก่งว่ะ ทอไหมแบบเนี้ยอยากทอไหม วันหนึ่ง10 เซนเนี่ย ความยาวต้องใช้ทั้งหมด180 เส้นที่เป็นวงผ้าถุงอ่ะ อันนี้เราทอได้วันละ10 เซน มีใครอยากมาทอกับเราไหม
แต่ถ้าคนชอบจริงๆเขาก็
ใช่แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบก็ไปเลยไปหมดเลยตอนนี้ก็เลยหาคนทอไม่ได้เลยลูก
มันต้องใช้เวลา
ใช่มันใช้เวลาแต่ว่าถ้าสมมติเราเอาไปขายอะขายถึงเท่าไหร่
หนูว่าน่าจะ หลักพันหรือเปล่า
ถ้าต่อเป็นตัวเสร็จปุ๊บ หนึ่ง หลักหมื่น หลักหมื่น
ถ้าลายสวยๆแบบเป็นหน่อยก็น่าจะแพงราคาสูง
ใช่ค่ะ หลักหมื่นแล้วก็หนูขึ้นไปข้างบนมายังลูกอุ้ยตายไม่ได้เอาผ้าออกมาให้ดู ถ้าสมมติเราใส่ที่มันเป็นเหมือนดิ้นเงินดิ้นทองนั่นก็หลักแสน สนใจเปล่าสนใจเปล่า เนาะ สนใจเปล่า มีพี่ๆที่เขาเป็นสาวๆมาหัดทอลูกแต่ว่าเขาก็ดูแล้วเขาก็มันช้าไม่ทันใจวัยรุ่นไงก็เลยหาคนทอต่อยาก ทั้งที่เงินมันรายได้อะดี
ผืนหนึ่งรายได้ก็สูงแต่ว่ามันต้องใช้เวลา
ใช่ค่ะคุณรายได้สูงจะใช้เวลาแล้วก็ถ้าสมมติมานั่งทอผ้าอยู่อย่างเงี้ยมันสังคมกับเด็กวัยรุ่นน่ะไม่ได้ไงลูกเด็กวัยรุ่นที่แบบเพิ่งจบใหม่ๆทำงานก็อยากมีเพื่อนใช่ไหมลูกอะไรเงี้ยก็จะมาให้มานั่งทออย่างงี้เขาคงอึดอัดตายเลยก็เลยหาคนทอยากมาก อันนี้เสร็จหนึ่งแถวปุ๊บ เราก็ไล่ทีละ1 2 3 4 5มันขึ้นอยู่กับลายลูกหนึ่งก็ อันนี้เรียกอะไรเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เอาเร็วเร็วกลุ่มทอผ้าไอ้นะกลุ่มเลยนะเนี่ยกลุ่มทอผ้าไทยยวนให้รู้นี่เนี่ยอันนี้สำคัญเนี่ยเรียกอะไรเป็นครูเลยเนี่ย เรียกอะไรลูก คนมาป่ะอันนี้เรียกกระสวยลูก
เมื่อวานหนูมาฟังประวัติแต่ว่า
เอออันนี้เรียกกระสวย เออ สวย <laughs> ตอนนี้เรียกอะไรเนี่ยทั้งหลังเนี่ย โครงเนี่ยเรียกอะไร เร็วเร็วเร็วกลุ่มทอผ้าไปแล้วไปแล้ว เร็วเร็วเรียกอะไรลูก
มานั่งเหรอ
เนี่ย เรียกกี่ทอผ้า
ขอพัก
กอไก่สระอีไม้เอกกี่ทอผ้า
มันมีแบบพกพาด้วยนี่
มีค่ะลูก เคยดูที่เด็กออทิสติกไหมเขาจะมีกี่พกพาซึ่งมันราคาแพงมากกี่พกพานั้นน่ะจะแค่ตัวเราเนี่ย มันก็จะประยุกต์จากไอ้กี่ทอผ้าสมัยโบราณนี่แหละไปทำ เด็กออทิสติกเขาเอาไปนั่งทอผ้า
หนูว่าถ้าคนใจร้อนแบบว่า
พอยังเนี่ยพอยังได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
พอ เออแล้วเสียงเข้าไปนี่ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
สงสัยอะไรอีก
ต้องไปดูแบบเป็นรูปแบบไหม
เมื่อสักครู่ทุกท่านได้รับชมวิธีการทอผ้าไทยยวนกันอย่างคร่าวๆแล้วนะคะ เราจะมาสรุปสิ่งที่ได้ในวันนี้กันค่ะ เราได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาและความสำคัญ และได้ศึกษาวิธีการทอผ้าอย่างคร่าวๆ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ